สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้ก็พบกับแปมนะคะ และก็พี่ปอนเช่นเคยเนาะ
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมหัวลากนะคะ ที่ใช้งบน้อยมากอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะพา มาดูคันแรกเลยแล้วกันเนาะเป็นสแกนเนียนะคะ ตัวสามร้อยแปดสิบแรงม้านะคะรถปีประมาณสักสี่เก้าได้นะคะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะคะ ใช้งบแค่แสนเดียวเท่านั้นสามารถออกรถได้เลยเนาะ เนี่ยน้อยไหมน้อยไหม
ว้าว น้อยมากน้อยมาก
แล้วก็อีกคันนึง
จะเป็นน้อยสุดในตอนนี้เนาะ
แล้วก็อีกคันนึงหันวูบไปทางนู้น นี่คันข้างๆคันที่จองแล้วนี่เลยนะคะ คันนี้ราคานะคะจะอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ใช้เงินหนึ่งแสนห้าหมื่นเท่านั้นในการออกรถประกันเข้างวดไปเลยนะจ๊ะ ส่งค่างวดหกสิบงวด งวดละ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท หกสิบงวดนะจ๊ะคันนี้
ครับ เหลือคันสุดท้ายแล้วนะ
คันสุดท้ายใช่แล้ว
มาห้าคันตอนนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วช้าหมดอดนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ใช่
นะครับ
คันนี้ก็คือเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางแล้วแปะอ่าคาซีหัวแล้วเรียบร้อย เหลือเก็บแค่ไฟแอร์
ครับแล้วก็แบต
ฟิล์มแค่นั้น
แบตเตอรี่ใหม่
ใช่แล้ว
นะครับ มาพาไปดูสแกนเนียก่อนเลยนะครับ
อ่า
สาวกสแกนเนียห้ามพลาดเลยคันนี้นะครับ
คันนี้คือเก็บเก็บมาแล้วเรียบร้อยนะคันนี้
สแกนเนีย ซีรีส์สี่ ใช่ครับเก็บสีมาใหม่หมดทั้งหัวเลยพูดง่ายคือตรงไหนขี้เหร่ทำใหม่หมดเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย ทำแล้วเรียบร้อยนะคะ
นะอาบน้ำใหม่หมดทั้งหัวครับนี่ให้ดูสภาพนะ
อืม ใครเห็นแล้วก็ต้องว้าว เพราะว่ามันเก็บมาหมดแล้ว
ใช่ครับเก็บมาหมดเลยนะ นี่ดูกันจุ่มกันชนที่สวยโลโก้ติดครบหมดเลยนะ
อ่า ครบครบครบ
นะ P หนึ่งหนึ่งสี่ซีรีส์สี่นะครับคันนี้
ใช่ ปีสี่เก้านะคะคันนี้
อ่าสี่เก้าตอนนี้มีอยู่คันเดียวนะที่เป็น อ่าตัวนี้นะนี่ดู ภายในนะครับ หน้ารถนะ
เอามันเปิดอย่างนี้เหรอ
เปิดได้หน้ารถไงเวลาเราเติมน้ำนะเติมน้ำ
อ๋อ หนูเข้าใจว่ามันจะเปิดเหมือนอันนี้ขึ้นไปอย่างนี้ไง
ได้
ว่าเปิดได้เหมือนกัน
เปิดได้เหมือนกันนี่เปิดได้
อ๋อ เออ
อ่าโอ้โห โชว์โคตรแข็งเลยเมื่อกี้นี่ดีด นี่ด้านหน้าพ่นยันสายลม <laughs> ดำครับดำหมดเลยนะ
อันนี้ช่างช่างด้านนอกทำมา
ใช่ครับไม่ใช่ช่างเราทำ
ไม่ได้ช่างของเรา เพราะถ้าช่างของเรานี่คือเราจะไม่ให้ทำตรงส่วน
นะ
ในบางส่วนที่เราไม่ให้ทำ
ครับนี่ด้านหน้าเก็บใหม่หมดเลยนะ
อืม
ครับเก็บสีสวยงามแล้วครับ อืม
อ่ะเปิดเปิดแก้มหน่อย
แก้มไปสวยอ่านี่
เดี๋ยวหนูเปิดข้างนี้ให้
เปิดรอยกหัวให้ดูเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ
อ่า
แล้วก็ยกดูเครื่องกันนะครับ มาดูด้านข้างก่อนแล้วกันเนาะ นี่ราคานี้คือยางเดิมนะจ๊ะ
ยางเดิม ถ้าเส้นไหนมันไม่ค่อยสวยก็เดี๋ยวหาใส่สภาพดีให้นะคะ
นี่ ยางหน้าได้อยู่ครับยางหน้า
ได้อยู่ได้อยู่
มิชลินนะครับ นี่ข้างข้าง
เฮ้ยเก็บเก็บมาสวยอยู่แต่อันนี้เหมือนมีน้ำเล็กน้อย
ทั้งไงท่อไงเนี่ย
เลอะเลอะ ก็
ท่อเสียครับ ฝนตกน้ำเข้าท่อนะครับ
อืม
สตาร์ททีก็
พุ่งพุ่ง
พุ่งเต็มหน้าเลยถ้าใครมาอยู่ข้างหลังรถนะ
กระจายกระจาย
<laughs> นี่ แคทซีพ่นหมดเลยนะครับเลี่ยมๆเลยนะ
เลี่ยมเพราะว่าพ่น
ใช่ <laughs> ไม่มีที่ให้ตีแล้วครับตอนนี้ดีอย่างเดียวคือพ่นสี แคทซี
คันสีแค่นั้น
ถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้นะสเปคแบบนี้ต้องมาดูได้เลยนะครับ
มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ
ได้ครับเก็บงาน
แต่ถามว่าสแกนเนียเรามีอีกไหมนะก็มีมีสามแปดศูนย์อีก ประมาณสามถึงสี่คันนะคะ
แล้วก็
ใช้งบเท่ากันเหมือนกัน
นี่ไง
และก็นี่เลยด้านข้างนี่เลยนะคะ
แล้วก็นี่ไง
เป็นตัว
นี่
พี สามหกศูนย์ นะคะ ปีหกสิบก็ยังมีเยอะอยู่ ลูกค้าท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ใช้งบแค่ สองแสน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
จะพาดู
เฉพาะเฉพาะเฉพาะไอตัวสแกนเนีย พี สามหกศูนย์ นะที่ว่าใช้ สองแสนแต่ถ้าเป็นพวกสามแปดเนี่ยใช้แค่แสนเดียวก็พอ
อ๋อ รถมันต่างปีต่างรุ่นกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูด้านท้าย
อ่า
บาง บางคนเปลี่ยนใหม่มาแล้วสี่ตัว
เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย
เปลี่ยนมาแล้วไฟด้านท้ายเป็น ไฟสามดวง แอล อี ดี นะจ๊ะ
แอล อีดี
เหลือแค่เปลี่ยนบางฝุ่นเป็นเช็คแชมป์
แค่นั้นจบรู้เรื่อง
นะหล่อเลยใส่บางฝุ่นเช็คแชมป์ปุ๊บขึ้นหล่อเลย
หล่อ
หล่อขึ้นประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
ทุกคันทุกคันทุกคัน
<laughs> นะ
เหมือนยอเหมือนยอบังฝุ่นตัวเองยังไงก็ไม่รู้
เอาเห็น เห็นแต่ไกลสีแบบนี้ก็รู้เลยว่าของเช็คแชมป์
ไม่แต่ลูกค้าลูกค้ามาก็มีคนมาขอขอไปใส่รถเขาด้วยเหมือนกันก็มี
ช่วยโปรโมทเนาะ
นะบอกว่าเอาให้ผมเถอะเดี๋ยวผมจะช่วยโปรโมทรถให้แล้วก็จัดให้ไป
กัน ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกการตำรวจจับ
<laughs>
<laughs> ตำรวจจับ มาอยู่ยางกันครับยาง ก็ ใช้ได้นะพอสภาพพอใช้ได้นะเผาตามไอ้เผายกเผาขับนี่ก็เป็น เม็ดข้าวโพดนะ
ได้อยู่ได้อยู่
เม็ดข้าวโพดก็วิ่งได้อีกนานอยู่นะ นี่แท็กซี่เขาพ่นมาหมดแล้วนะครับนอกในเลย ครับนอกในพ่นยันเผา นะใครชอบแบบนี้นะ มาเอาคันนี้ได้เลยอ๋อลืมดูเนี่ย จานลากก็ไม่เว้น
เปลี่ยนแล้ว
ไม่พ่น
พ่น
<laughs>
พ่นแล้วเรียบร้อยนะคะ
จานแมกนัมนะจานแมกนัม
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราต้องใส่จาระบี
ใช่หน้าวัวให้นะครับ
นั่งวัวกัน นั่งวัวนั่งวัว
นี่ถังน้ำมันเดิมสามร้อยห้าสิบลิตร
เดี๋ยวเปิด
นี่สามร้อยสิบลิตร
อ่า
ฝาเดิมอยู่แต่หน้าจะใช้ไม่ได้หรอฝา
ก็ต้องเปลี่ยน ถ้ามันใช้ไม่ได้ไงก็ต้องเปลี่ยน
เฮ้ยได้เฉยอ่ะมันล็อกตัวนี้
ใช้ได้จริงปะ
ตัวนี้ล็อกอ่ะคือตัวนี้มันล็อกอยู่นั่นเนี่ย
อ๋อ
ใช้ได้อยู่นะ ฝาแบตเตอรี่มีพร้อมนะ ไฟแบตเตอรี่มีครับตัวนี้สตาร์ทติด
ครบครบ
เอาดูด้านหลังหัวเก๋งนะ ด้านหลังหัวเก๋งก็คือแท่นยางอะไหล่ของแท้มีนะครับ
ติดมา
อ่าติดมากับรถเลยคันนี้รุ่นนี้มันจะเป็นแบบเหมือนกับเบ็ดแบบ ยกขึ้นด้านข้างแล้วก็ มาวางตรงนี้ มาวางตรงนี้นะ สแกนเนีย นี่หัวเก๋งด้านหลังขาวๆสวยๆนะ
อ่า
หมวกเก็บใหม่ทั้งอันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราดูภายในกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยยกดูเครื่องอีกทีนึง
ใช่ครับไปดู
เปิดยากจัง
รายละเอียดก่อน สแกนเนี่ยต้องใช้แรงนิดนึงเปิดนานๆไปก็
เดี๋ยวชินเดี๋ยวชินมือเอง
ใช่ชินมือ แล้วตัวนี้ก็จะไปก่อนก่อนเพื่ออะไรสแกนเนี่ย
ตัวเปิดตัวเปิดชอบไปก่อน
เปิดประตูไปก่อนเลย นี่ให้ดูกันก่อนเลยนะ
อ่า
เก็บงานใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้เป็น P อ่าหัวสเปค อ่าเนี่ย C ซี พี สิบเก้านะครับ ซี พี สิบเก้าสเปคกัน
มาดูภายในกัน
อ่าภายในครับภายใน วิเบาะสวยเนี่ย เบาะสวยอยู่นะ เนี่ยภายในด้านหน้าอุปกรณ์ยังครบครันนะครับ ก็มี ด้านบนนี่ก็คือ อ่ะคอนโซลบนนะ
คอนโซลบน
ซึ่งฝาครอบตัวเนี้ย หายากมาก แต่ตัวบนมีอยู่นะตัวบนมีอยู่ เนี่ยตัวบนมีแต่ตัวนี้น่าจะเราจะหาไม่ให้ไม่ได้เนาะ
ก็อาจจะให้ไปแบบนี้เพราะว่าหาไม่ได้จริงๆนะคะ
นะครับ นะครับ นี่
นี่เลย
คอนโซลด้านหน้าเนาะ
ครบนะครบ
ฝั่งคนขับ
ครบ
ก็ที่เห็นหลักๆก็มี ตัวบิด
นี่เหรอ
อ่าบิด
อ่า
โบเวอร์พัดลมนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเห็นไหม
ตรงไหน นี่
ไฟหน้าไม่มีลูกบิดนะเดี๋ยวหาใส่ให้นะครับ
นี่นี่
เดี๋ยวใช้งานกันไม่ได้นะครับตัวนี้เรายังไม่เช็คระบบไฟเลยนะครับรถเพิ่งมา
ค่ะ
ส่วนด้านหลังหลังแคปนี่คือผ้าหลังคาเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่ มันย่นลงมาเห็นไหม
หุ้มให้ใหม่ก็คือช่างเบาะเราจัดการให้เลย
อ่าย่นลงมา ย่นลงมานะครับ ส่วนที่นอนก็ยังสวยอยู่นะนะครับ
ได้อยู่ของเดิมปะ
ให้ของเดิมครับเนี่ย
อืม
นะสวยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
นี่เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาตัวนี้เป็นเก้าเกียร์ธรรมดา นะ
ก็เกียร์ธรรมดาถุงลม
ใช่ครับหัวเป็นถุงลมตัวนี้
เนาะ
นี่คอนโซลโอ้
อืม
ไฟสวยดูแลรถดีครับคันนี้
เลขไมล์ไม่ต้องถามหานะคะ
เด็กใหม่ขอข้ามแล้วกันน่าจะ
ตีกัน
ล้านสองล้านได้ เพราะเลขใหม่มันเป็นอนาล็อก นะครับ นี่
อ่ายกหัวไหมยกหัวไหม
อ่ายกหัวหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวให้เด็กเดี๋ยวให้เด็กปั้นมายกให้
อ่าทีมงานยกหัวหน่อย
มายกให้พี่หน่อยเร็ว
วันนี้ วันนี้ จ้างทีมงานมายกหัวโดยเฉพาะเลยคันนี้นี่ครับ ซุ้มล้อก็พ่นนะดูเดี๋ยวโห
เดี๋ยวยกกันนะ
เขาพ่นเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยคันนี้ เนี่ยซุ้มล้อ
เอาเลยหนู
พวกรายละเอียดพวก อุปกรณ์ภายนอกน่าจะ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วครับก็มีแค่ระบบแอร์แล้วก็ไฟนิดหน่อย นะครับคันนี้เนาะ เหมาะมากครับกับสำหรับคนที่งบน้อยๆนะครับ ใช้งบแค่หนึ่งแสนบาทนะครับ
นี่นี่ทีมงาน
หนึ่งแสนบาทออกรถได้เลยนะครับ อ่าลืมปิดประตูแป๊บนึงอ่ะยกเลยยกเลยเดี๋ยวปิดประตูให้
ยกเลยยกเลย
เดี๋ยวยกหัวเสร็จเดี๋ยว จะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง ด้านหลังเป็น ถุงลมนะครับรองรับน้ำหนักหัวเก๋งนะครับ
เด็กปั้นไง
นี่
ยกสุดเลยไหมพี่
อ่ายกยกเลยยกให้เห็นเครื่องกันหน่อย
ไอพี่ดู
ตอนนี้คือผมยังไม่ล้างเครื่องนะครับเครื่องยัง
เออมันมาเรายังไม่ล้างเครื่องเลยนี่
ใช่ยังไม่ล้างเครื่องนะตัวนี้ ยกปุ๊บก็เห็นเลยผ้า ผ้าฉนวนกันความร้อนนะ ห้อยเลยครับ <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้เนาะ
ได้นะ เหงื่อแตกยัง
เดี๋ยวจัดการหุ้มให้ใหม่นะครับเอาของเดิมออกนะครับ
เออได้ จะได้ไม่มีแรงพูด
ก็เครื่องแห้งอยู่นะครับเนี่ยตัวเนี้ย คือยังไม่ล้างครับรถเครื่องแห้งมากครับ อ้าวยกหัวขึ้นได้นะ โอ้โหท่อดูลืมท่อ <laughs> ข้ออ่อนยังพ้นเลยดูข้ออ่อนยังพ้นเลย อ่า ตัวนี้ก็รั่วนะตัวนี้รั่วเดี๋ยว ปะผูได้อยู่ตัวนี้ปะผูได้เดี๋ยวปะผูให้
พอยัง
นะครับข้อต่อท่อเนี่ย
พอยัง
อ่าพอแล้วพอแล้ว
โอเคครับ
แค่นี้ก็เห็นแล้วนะ
ขอบคุณครับ
นี่
จะกินอะไรดี
เครื่องเกียร์นะครับแห้งๆนะครับ
เอ้ยมึงกินแล้วไม่พอ
แห้งมากเครื่องโอ้ ด้านในยังไม่เว้นครับ คอกอากาศยังพ่นกระปุกโอ้พ่นหมดเลย โอ้โห เก็บงาน
เออเขาเก็บเก็บให้เราดีจริงๆเลยเจ้านี้
ใช่ครับ คือเราไม่ทำมานะคันนี้
อันนี้คือทำจากข้างนอกมา
รถเข้ามาเป็นแบบนี้เองนะครับเราให้ถ่ายดูสภาพแบบนี้เลยนะครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ อาจจะได้หนูอาจจะได้ไลฟ์เนาะไลฟ์ในช่อง Facebook นะคะเอ่อช่องชื่อว่าเช็คแชมป์มอเตอร์นะเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะเดี๋ยวจะได้รีรีวิวน้ำยา ล้างเครื่องคันนี้ให้ดูแล้วกัน หรืออาจจะเป็นช่องของ เอส ซี วาย Auto Part นะคะ เนี่ยสองช่องนี้แหละ
รีวิวน้ำยาให้ดูการล้างน้ำยาของเราเนาะ
เดี๋ยวจะรีวิวน้ำยาล้างเครื่องให้ดูเนาะ อันนี้ก็คือสภาพให้เห็นก่อนว่าเป็นสภาพแบบนี้ อันนี้ก่อนก่อนหน้านะคะ
ดูง่ายมากครับเครื่องแห้งๆนะมาดูด้านด้านหนึ่ง
อ่ะไป
เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ
ตัวพี่ยังไม่สตาร์ทเลยนี่
อืม โอ้ด้านนี้ก็พ่นมาเหมือนกันนะครับ
ไม่เหลือมา นี่คนตรงนี้
ซุ้มล้อหน้าเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะซุ้มล้อตัวนี้
อันนี้ก็พ่นแล้วเรียบร้อย
ซุ้มล้อหมดแล้วใต้หัวเก๋งก็พ่นนะ โอ้เก็บงานมาดีครับคันนี้
ดีดีดี
ถูกใจเลยครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปเก็บงานอีกต่อนะครับตัวนี้ มาดูด้านนี้นะครับ โอ้เครื่องแห้งๆอยู่นะ นี่แห้งมากแห้งมาก
เห็นเห็นคนขับขับมาเขาบอกว่าคันนี้ขับดีมากเขาว่า
ใช่ครับดีมากเห็นว่า ติดเท้าอ่ะคันเร่งติดเท้ามากเลยนะครับ
อืม
ดูแลดีครับคันนี้ นี่มาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องหน่อยดิ
สตาร์ทเลยเหรอ
อ่ายกหัวแล้วสตาร์ทฟังเสียงเครื่องหน่อยใช่ครับ
ได้เลยใช่ปะ
นี่ครับผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง
มันอยู่สูงเราต้องใช้ทีมงาน
ใช่ไหมครับ
เพราะเราเป็นคนตัวเล็ก
วันนี้ถ่ายทำ วันนี้ถ่ายทำใช้ ใช้คนเยอะหน่อยวันนี้ <laughs> คันเดียว <laughs> แหม
คือว่าเปิดให้นึกลุงอึ่งรอรับนะ
เครื่องแห้งๆทุกคันนะ
ไอ้ลุงอึ่งรอรับนะ
ไปเก็บงานนี้หน่อยพร้อมวิ่งเลยครับคันนี้
เราก็เก็บงานประเภทแบบพวกเช็คไฟแอร์ฟิล์มให้อย่างเงี้ยเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าอย่างอื่นรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างอื่นเนี่ยก็คือไม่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 ได้เก็บแล้วเพราะว่าเขาเก็บมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ
นะละเอียดเล็กน้อย ครับ
ล็อกทั้งสองข้างเลย
อาจจะดูให้เป็นพวกยงพวกยางอย่างเงี้ยละกันเนาะอันไหนมันไม่สวยก็เดี๋ยวจะจะเปลี่ยนสภาพดีให้ละกันนะคะคันนี้นะเฉพาะคันนี้นะคะ
ครับ อ่าให้ทีมงานสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องเลยตอนยกหัว
เปิดได้ไหมหนู
มันเปิดเปิดคันนี้อ้าวลืมบอกไปมือเปิดด้านขวานะมันพัง เดี๋ยวซ่อมให้ใหม่
ต้องเปิดตรงนี้ต้องเปิดข้างนอก
อ่า
ต้องเปิดข้างนอกเท่านั้น
ซ่อมให้ใหม่
เปิดไม่ได้
ไม่ได้
อยากแข็ง
ต้องเปิดข้างนอกอย่างเดียว
แถมบอต้องหลุดด้วย
เออ
อ่า
แถมบอหลุด
ไม่ได้แล้ว
เปิดได้เนี่ย
อีกด้วย
แต่เปิดด้านในไม่ได้
บอหลุด
อ๋อลืมถ่ายดูหัวเก๋งข้างบน
อืมสบายหน่อย
หัวเก๋งข้างบนโอ้ยขาวจั่วเลย
ไม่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 เอา ไอ้
นะ สวยครับสวยเก็บงานมาค่อนข้างดีเลยคันนี้ เดี๋ยว ขอดู รถเติมน้ำมันหน่อย อ่ะ มีให้ดูนะควันเล็กน้อยนะไม่เยอะนะ เห็นไหมหรือเปล่านะ เล็กน้อยนะครับ
โอเคเอาหัวลงได้เลยปะ
อ่าหัวลงเลยนะ
เอาหัวลงให้หน่อย
ไปฟังเสียงเครื่องเลยสไตล์แบบนี้ครับตรงนี้ ตอนนี้ก็ยกล้ออยู่นะ ยกล้ออยู่ครับยกล้อลอยอยู่มอเตอร์ยกล้อทำงานปกติอยู่ครับ เป็นเนี่ยไม่เป็นไรมากเลย มอเตอร์ยกล้อจากคนครับ ผมลองเอาอ้าวหัวลงเลย เดี๋ยวลองเอามอเตอร์ยกล้อลงครับ อ่าลองเสียงดูนะ ลองลงก่อนครับ งั้นก็รีวิวละเอียดเลยครับอันนี้ อันนี้ดูกันแบบน้ำใจกันเลยนะ ช่วงล่าง เก็บงานมาดีมากครับคันนี้ แทบจะไม่เห็นสนิมเลยนะคันนี้ไม่มีสนิมให้เห็นเลยนะ
เก็บมาดี เก็บมาดีมากเลย
ครับราคาก็ไม่แรงมากครับคันนี้
ใช่ค่ะ ก็ราคาคันนี้เดี๋ยวย้ำอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ราคาคันนี้นะคะ จะอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีกห้าหมื่นบาทนะคะ ใช้งบอยู่แค่หนึ่งแสนบาทในการออกรถเท่านั้นนะคะ ส่งค่างวดเอ่อสี่ปีนะคะสี่สิบแปดงวดอยู่ที่ประมาณสามหมื่นบาทนะคะคันนี้นะ
นี่เลยมีคันเดียวครับตอนนี้เหลือแค่คันเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์หน่อยว่าเกียร์มันเข้ายากหรือเปล่านะ มา คันนี้ผมก็ยังไม่ทำความสะอาดเลยนะ อ่า เกียร์เนียสไตล์เขาเนี่ยขับคือ พวงมาลัยต้องอยู่ด้านหลังหน่อย อยู่ไกลๆหน่อยนะ โอเกียร์ คัด คัดนุ่มมากครับ คัดนุ่มมาก คัดนุ่มมากเลย ลองเข้าเกียร์ อ่ะลองขับดูไหม
อ่ะสักหน่อยสักหน่อย
อ่าลองขับดูหน่อยไม่ขับรถนานแล้ว เดี๋ยวให้แบบ โอ้ยร้อน มาขับรถกันหน่อย
อ่า นี
เดี๋ยวเอาล้อลงล้อขึ้นก่อน
่
แอร์ไม่เย็นครับเหงื่อออกทั้งตัวแล้วตอนนี้
<laughs>
รถพวงมาลัยเบามากเลย
อันนี้คือพา พาลองเลยใช่ไหม
มาลองขับเลย
อ่า
มาดูเกียร์หน่อยเป็นไงเกียร์เข้าง่ายปกติไหม
อ่ะ เดี๋ยวจะหันไปทางพี่แล้วกัน
รถยังเยอะเทียบเหมือนเดิมนะตอนนี้ ท่านใดอยากได้หัวลากมือสองรถดำมือสองก็ลงมาดูได้ครับ
อันนี้คือถอยหลังใช่ป่ะ
ใช่แล้วลองกันยาวๆไปหน่อย สถานที่เราไม่เพียงพอ มาดูเกียร์
โอเค
ดูเกียร์หน้ารถอ่ะ เกียร์รถตัวนี้ถังลมโอ้เต็มเลย
โอ้ยมองไม่เห็น
เต็มเลยน่าอยู่ประมาณสิบเอ็ดปอนด์เลย สิบเอ็ดปอนด์สิบบาร์เลยใช่สิบเอ็ดบาร์ นี่ อ่าความเร็วขึ้นนะรอบเครื่องขึ้น วัดโวลต์ขึ้น นะครับอุณหภูมิขึ้นหมดถังน้ำมันขึ้น แล้วก็หน้าจอขึ้นหมดเลยตอนนี้ โอ้โห
มันก็จะโยกเยกนิดนึงนะคะ
โยกดีครับหัวเป็นถุงลมครับ หัวถุงลมมันโยกเยกหน่อยแต่นุ่มมากเลยนะครับ เข้าเกียร์ขับเข้าง่ายมากเลย ขับไปถึงไหนทางสุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้ว
ไอ้ตัวเนี้ยเข้าเกียร์ถอยนะนะ
อ่า
อ้าวเดี๋ยวพุ่งไปกัน
โอเค
อ่ะเข้าง่ายมากเลย อ่ะครั้งเดียวเข้าเลย
อันนี้คือมาจอดกับที่หรือเปล่า
มาลองกับพี่ด้วย มาลองด้วย
โอ้แสงแสงแสง โอเค ไป
สไตล์สแกนเนียต้องมีแบบเนี้ยเบาะอยู่ด้านหลังอ่ะ เบาะด้านหลังพวงมาลัยอยู่ไกลๆยื่นๆหน่อยสไตล์สแกนเนียแบบนี้
อ๋อ
อ่า
ไม่พี่อ่ะพี่สายสแกนเนียอยู่แล้วไง
โอ้ย เบรก
โอ้โอ้หัวทิ่มหัวทิ่ม
อ่า โอ้หัวเด้งเลยเด้งโค้งเลย
เบรกเบาๆพี่เดี๋ยวน้องหัวทิ่ม
อ่า
อ่ะอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง
มาสลองแล้วอ่ะโอ้
อ่า
เหงื่อไหลใครย้อยแล้วตอนนี้ โอ้ มันจะมันโยกแล้วเมื่อกี้แต่ก็เร่งเบาๆเมื่อกี้ อ่า โอ้ต่อเกียร์สูงมากเลย
คือคือถ้าถ้าปกติเมื่อก่อนนู้นเนาะเต็นท์เราอ่ะสามารถที่จะแบบขับรถวนได้อ่ะ
ใช่ครับ
มันก็จะพาลอง พี่ปอนก็จะพาลองแบบว่าวนอ้อมเต็นท์เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
อ่าถอยไฮตัวเนี้ยถอยไฮถอยไฮ
อ่าอันนี้ก็คือมันไม่สามารถวนได้ก็ขับได้แค่นี้นะคะเดินหน้าและถอยหลัง
ครับ อ่าลมตัดแล้ว
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะแบบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจคันนี้นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์แปมนะคะเบอร์แปมหรือเบอร์พี่ทิพย์เนาะเบอร์แปมจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดสามนะคะห้าเก้าห้าสี่สี่สองแปดเนาะส่วนเบอร์พี่ทิพย์นะคะจะเป็นเบอร์ศูนย์เก้าสี่หกสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่นะคะหรือว่าอยากได้ข้อมูลรูปเพิ่มเติมก็ add เบอร์แปมมาได้เลยนะคะเบอร์แปมสามารถ add ไลน์ได้เนาะหรือถ้าอยากเข้ามาชมนะคะแต่ก่อนที่เข้ามาชมแบบแนะนำก่อนว่าให้โทรมาสอบถามข้อมูลก่อนว่ารถอยู่หรือเปล่านะคะหรือว่ามีคันอื่นแนะนำไหมถ้าเกิดว่าคันนี้ไปแล้วนะคะซึ่งเวลาเราลงคลิปเนี่ยรถมันจะไปเร็วมากเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ ดูพวกเขา
โอ้ และอีกอย่างคือคันนี้คือเราแบบ รีวิวค่อนข้างละเอียดเลยเนาะพี่ปอเนาะ
ใช่รีวิวละเอียดมากเลย
น่าจะดีไม่ดีลงปุ๊บอาจจะไปเลยภายในสามสิบนาทีหรือเปล่า
ครับ
นะคะ
นี่เลย
ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้แบบด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อะไรจบอ้าวจบขึ้นลงโบตินะ
ปกติปกติ
อ่า ไป อ่าฮะ